สวัสดีครับ Banna Garage ครับมีลูกค้าส่งโช้คมาซ่อมนะครับ เป็น Ohlins นะครับ ติดตั้งในคาวา Versys นะฮะ อันนี้ก็ลูกค้าก็ส่งมาจากอ่างทองนะครับทำธุระที่กรุงเทพก็เลยมาส่งหน้าร้านนะครับก็ส่งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะซ่อมแล้วก็ส่งกลับนะครับ ใช้เวลา หนึ่งถึงสอง วันนะไม่เกินนี้นะครับ เพราะว่างานเราจะพยายามทำออกให้เร็วที่สุดนะครับ เพื่อให้ลูกค้าได้ไปติดตั้งในรถนะครับขอบพระคุณนะครับที่ให้ความไว้วางใจร้านเล็กๆอย่าง Banna Garage ได้ดูแลนะครับโช้ค Ohlins นะครับโช้ค Ohlins เป็นโช้คพรีเมียมนะครับ ก็ให้ความใส่ใจนิดนึงนะครับ ถ้าเราไม่ service มันก็จะชำรุดนะครับทรุดโทรมสึกหรอภายในนะครับ แล้วถ้าเกิดเรา service เราใช้น้ำมันไฮดรอลิกนะครับ เน้นที่ราคาถูกเราก็จะโดนน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ เพราะว่าไม่มีใครใช้น้ำมันโช้คเฮอร์มาทำราคาหลักร้อยนะครับ ก็ ฝากไว้ให้เพื่อนๆได้พิจารณานะครับ ร้านที่ทำโช้ค Ohlins จริงๆมีหลายร้านนะครับ เพราะนั้นเลือกร้านที่ใช้น้ำมันโช้คนะครับ อย่าไปใช้น้ำมันไฮดรอลิกนะครับ ตอนนี้ก็รั่วนะ ลูกยางสึกขาดหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรารื้อล้างทำความสะอาดแล้วก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนลูกยางตัวใหม่ให้ด้วยนะครับ Versys มันจะมีเอกลักษณ์ของเขาอยู่นะ ต้องใส่ให้ถูกข้างนะครับมีซ้ายมีขวานะ มันไม่ได้พลิกไปพลิกมาได้ ก็รั่วเกอะกังเลยนะครับ ผมว่าอันนี้น้ำมันน่าจะหมดแล้วล่ะ เบามากเลยนะครับ แทบจะไม่มีน้ำหนักเหลือ เดี๋ยวเราเอาไปล้างทำความสะอาดก่อนนะครับ เลอะน่ากลัว ต้องใช้สเปรย์ล้าง สไลด์น่าจะเอาไม่ออก หนักๆเนี่ยจะต้องเบนซินเลย เป็นสภาพโช้คนะครับ ภายในนะ ผมเห็นรอยรอยสึกหรอเกิดขึ้นแล้วนะฮะ เพราะว่าโช้คน่าจะไม่เคย service เลยนะครับ ต้องล้างหนักมากนะครับ เนี่ยเกอะกังเลยนะครับ น่ากลัวนะฮะ ถอดล้างทุกชิ้นนะครับ นี่ก็เป็นชิ้นส่วนของโช้คนะครับ เปลี่ยนซีลใหม่นะครับ เป็นชุดซ่อมนะครับ โช้คก็ค่อนข้างโทรมนะครับ เนี่ยลูกหมากไม่แน่นแล้วนะ ลูกหมากหลวมตัวนี้ไม่มีอะไรนะครับ ลูกยางกันกระแทกก็ชำรุดไปเรียบร้อยนะ ก็เปลี่ยนเป็นลูกยางแบบทดแทนนะครับ อันนี้ก็เป็นยางๆเลยนะครับ ก็จะใช้งานได้ยาวนานกว่านะครับ ใช้โช้คแท้นะครับ อะไหล่มีนะครับ อย่าไปใช้โช้คก๊อปปี้นะครับ แล้วก็ส่ง service บ้างนะครับ อย่าใช้ยาวนะครับ ใช้ยาวมันจะมันจะสึกหรอนะก็ มีร่องรอยนะสึกๆเข้าไปหน่อยๆนะ แต่ยังไม่ถึงขนาดแบบเป็นเป็นเป็นบ่อเข้าไปนะครับ พามาฟังเสียงจังหวะ rebound การการปรับจังหวะ rebound นะครับ จะต้องดังทุกคลิกนะครับ หนักแน่นแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ลูกหมากมันหลวมโครกเลยนะครับ ก็เลยไม่ค่อย <laughs> ตั้งไม่ค่อยได้ ก็เมื่อกี้นี้ก็ลอง test ดูนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้โช้ค mono ผมกดไม่ค่อยไหวนะครับ ก็จะ ออกแรง ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่า pressure มันค่อนข้างสูง มันไม่เหมือนโช้คสกูตเตอร์นะครับ ตัวนี้มีฟังก์ชันการปรับ rebound อย่างเดียวนะครับ ไม่มีจังหวะ compression เดี๋ยวเราจะลอง test ก่อนที่จะประกอบสปริงนะครับ สัก สามสิบ ครั้งนะครับ อยู่ที่ไหนไม่ใช่ปัญหาครับ ขอแค่ว่าอยากจะ service หรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับ อย่าอย่าปล่อยทิ้งไว้นะครับ ถ้าปล่อยทิ้งไว้นานๆ มันก็จะรั่วมากขึ้นมากขึ้นนะครับ แล้วก็ภายในมันก็จะสึกหรอแกนอันตรายนะครับ ถ้ามันวิ่งไม่ตรงนะครับสึกหรอปุ๊บเนี่ยคราวนี้จะซ่อมบำรุงไม่ได้แล้วนะครับ กดสุดนะครับ บ่อยครับ โช้คจะยืดตัวขึ้นมานะครับ เพราะว่ามีแรง high pressure ดันขึ้นมานะ มุมมันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ก็เรียบร้อยนะครับ service โช้ค Ohlins นะครับ ด้วยเครื่องมือนะครับ จาก Ohlins นะครับ แล้วก็น้ำมันโช้คของ Ohlins นะครับ โช้คก็จะกลับมานุ่มนวลนะครับ เป็นการนำเสนอผลงานนะครับ ไม่ใช่แบบว่าคนโทรมาถามหรือว่า inbox มาถามนะครับ ว่าเออใส่อะไรใส่ยังไงเท่าไหร่ทำเท่าไหร่ทำโชว์เงี้ยผมไม่ได้หากินกับการทำคอนเทนต์นะครับ เราเป็นการนำเสนอผลงานก็โฆษณานะโฆษณาเชิญชวนให้ลูกค้ามาทำนะแปลไทยเป็นไทยนะครับ จะได้เข้าใจนะผมไม่ค่อยชอบอ้อมค้อมนะครับ ไม่ต้องมาประดิษฐ์ประดอยถ้อยคำให้มันสวยหรูนะครับ ไม่ได้รับสอนนะสั้นๆอ่ะประกอบสปริงก็พร้อมส่งกลับนะครับครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการ service โช้คนะครับ Versys นะครับก็ปรับ rebound ได้นะครับ ก็เรียบร้อย service Ohlins ให้กลับมาใช้งานได้ แล้วก็นุ่มนวลเหมือน Ohlins ใหม่แกะกล่องอีกครั้งหนึ่งนะครับ ด้วยเครื่องมือของ Ohlins นะครับใช้โช้คแท้นะครับ ค่าซ่อมนะครับประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ของราคานะครับ ก็ตัวนี้เท่าไหร่อ่ะ สองหมื่น กว่าบาทนะครับ ก็ซ่อมอยู่ครับ สองพันห้าร้อย นะครับ รับประกัน หก เดือน บางคนใช้โช้คคู่ก็อาจจะมีน้อยใจ <laughs> เพราะของคุณเป็นโช้คคู่ใช่ไหมมันคือ twin ก็คือสองข้างนะครับ จริงๆค่าซ่อมถ้าสมมติว่าผมคิด rate เดียวกันใช่ไหมมันก็ไม่ค่อยแฟร์ใช่ไหมเพราะว่าน้ำมันก็ใช้น้อยกว่า จริงๆแล้วก็มันก็น้อยกว่าไม่เยอะหรอกนะครับเพียงแต่ว่าโช้คคู่เนาะโช้คคู่นะครับผมก็อ้างอิงจาก rate ของโรงงานเนี่ยแหละนะครับก็โช้คคู่ก็จะราคาแพงหน่อยว่าเหมือนทำสองต้นนะครับแต่ด้วยความที่ว่ามันใช้น้ำมันน้อยเราก็โอเคนะใช้น้ำมันน้อยก็คิดให้มันแฟร์ๆนะครับถ้าผมคิด rate นี้ใช่ไหมโช้คคู่ก็จะต้อง ห้าพัน ซึ่งมันก็ดูเยอะไปนิดนึงนะครับผมก็คิดแค่ สามพัน กว่า เพราะว่าปริมาณน้ำมันมันก็ใช้น้อย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้ครับ service โช้ค Ohlins Versys นะครับให้กลับมานุ่มนวลใหม่แกะกล่องอีกครั้งหนึ่งด้วยเครื่องมือแล้วก็น้ำมันจาก Ohlins นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ